สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะครับนานาเป็นกบส่ายนะครับนี่โอ้โห ส่ายเมืองเพชรนะครับ 4.5 เซนนะครับนานาเบ็ด 2O นะครับมาดู action เลย action นะครับเหมือนแมลงตกน้ำเลยนะครับนานาใส่ปั่นไม่ต้องเร็วด้วยนะครับ เหมาะสำหรับส่ายลุยหมายนะครับ งานปลาช่อนเนี่ยเหมาะจัดนะครับลุยบัวสักลุยทุ่งนาได้หมดนะครับ ตัวนี้ผักบุ้งนี่ชอบนะครับ วิ่งผ่านเลย นะอย่างนี้นะครับนี่ ส่ายเมืองเพชรนะครับ รุ่นนี้มี2ขนาดนะครับ มี 3.5 เซนและ 4.5 เซนนะครับ เป็นส่ายที่ ปลาเขี้ยวๆอ่ะนะ สายอย่างเงี้ยโอ้โหส่ายรัวๆส่ายสวยๆนะครับส่ายเหมือนแมลงตกน้ำอ่ะ สวยๆนะครับ เหยื่อตัวละ100เท่านั้นนะครับ งานไม้นะ ส่ายอย่างนี้นะครับนะมี2ขนาดนะครับ 3.5 เซนและ 4.5 เซน นะ นี่ครับส่ายเมืองเพชรนะครับนะสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ